Last Samurai Standing ซีรีส์ซามูไรที่ดูเผินๆอะเหมือนจะธรรมดา แต่ความจริงแล้วห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง สวัสดีค่ะทุกคน Last Samurai Standing นะคะ ซีรีส์ของ Netflix Original ที่เพิ่งลง stream ปุ๊บก็คือมาแรงมากถึงขนาดติดอันดับหนึ่งใน Netflix ประเทศไทยอยู่หลายวันเลย มันยังได้ Tomato Meter นะคะเต็ม 100%ด้วย ขอแนะนำความเป็นมาของซีรีส์เรื่องนี้ก่อนละกันเนาะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ Live Action ที่ adapt มาจากนิยายที่ชื่อว่า ikusagami หรือก็คือชื่อญี่ปุ่นของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองเนาะ แล้วมันก็ยังมีมังงะในชื่อเดียวกันที่ adapt มาจากนิยายเดียวกันด้วย ซึ่งนิยายเรื่องนี้นะคะเป็นผลงานจากผู้แต่งที่เคยได้รางวัลที่ 1 ของรางวัล Naoki Prize ครั้งที่ 166 ซึ่ง Naoki Prize เนี่ยมันก็คือรางวัลวรรณกรรมยอดนิยมของญี่ปุ่นเนาะ และนิยายเรื่องนี้นะคะมีจำนวน 4 เล่ม แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยจะทำไปเป็นจำนวน 2 เล่มนิยาย ก็คือยังไม่จบนั่นเองเนาะ แล้วก็ทางผู้สร้างนะคะก็เคยพูดเอาไว้ด้วยว่าเขาอ่ะอยากจะทำซีรีส์เรื่องนี้สัก 3 ซีซั่น แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศซีซั่นต่อนะคะ แล้วตัวนิยายเองก็ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยด้วยนะคะ ยังไงถ้าใครแบบค้างคาใจแล้วอยากจะหาอ่านเนี่ยอาจจะต้องหาอ่านจากของเมืองนอกเอาเนาะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะด้วยความที่มันเป็น adaptation เนาะเขาก็จะมีการปรับจากนิยาย ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนในต้นฉบับนิยายซะทีเดียว แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านนิยายมาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะ แต่ว่าบอกตรงๆว่าเรื่องเนี้ยตอนแรกคือนอกสายตาเรามากเลย เพราะว่าทั้งภาพปกเอยทั้งชื่อเรื่องเอยคือรู้สึกว่ามันธรรมดาไปหมด แต่ว่าพอไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มมีคนรีวิวกันเยอะขึ้น ก็เลยไปตามดูแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกจริงอย่างที่เขารีวิวแล้วก็สนุกมากด้วย ซึ่งเรื่องนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ มันมีเรื่องราวประมาณว่าในยุคที่มันมีการยกเลิกอาชีพซามูไรเนี่ย อยู่ๆมันก็มีใครบางคนจัดตั้งเกม Survival ขึ้นมาที่ชื่อว่าโคโดคุ ซึ่งเกมนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ซามูไรโดยเฉพาะ แล้วก็ให้ซามูไรแต่ละคนนะคะที่มาเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยสู้กันเองจนได้ผู้ชนะ และผู้ชนะจะได้เงินรางวัล 100,000 เยน หรือก็คือสไตล์เรื่องนี้มันออกแนว Battle Royale เนาะที่มีการใช้ธีมเป็นซามูไร คือเรื่องนี้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้เรื่องราวมันสนุกแล้วก็ดูน่าสนใจ อย่างแรกเลยคือนักแสดง คือเรื่องนี้ ใช้นักแสดงที่เป็นดาราตัวท็อปของวงการญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย อย่างเช่นจูนิจิโอคาดะนะคะ ซึ่งเป็นพระเอก มาซาฮิโร่ ฮิกาชิเดะ ฮิโรชิ อาเบะ ก็คือ Rock Engine Wow ที่โมโมล้อนั่นเองเนาะ โชตะ โซเมทานิ พระเอก Parasite เวอร์ชัน Live Action แล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกเยอะเลย อย่างที่2นะคะก็คือเรื่องของเนื้อเรื่องเองนี่แหละ คือเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันมีความอิงประวัติศาสตร์ ซึ่งสำหรับใครที่รู้ประวัติศาสตร์ แล้วก็ชอบหนังชอบซีรีส์แนวที่อิงประวัติศาสตร์เนี่ยน่าจะชอบเรื่องนี้แล้วก็อาจจะเข้าใจในบางจุดอะมากกว่า แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์นะคะ มันก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันสนุกด้วยตัวของเนื้อเรื่องอยู่แล้ว ก็คือสำหรับใครที่อาจจะไม่รู้ประวัติศาสตร์ขนาดนั้น แต่ว่าชอบแอคชั่นชอบซามูไรเนาะหรือว่าแนวแบบ survival นิดๆเนาะอันเนี้ยก็น่าจะชอบเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งเนื้อหาในเรื่องนะคะ มันเป็นช่วงหลังสงครามโบชิน มันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากยุคเอโดะไปยุคเมจิ ซึ่งในช่วงนั้นอ่ะญี่ปุ่นก็มีการปฏิรูปประเทศ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น อย่างเช่นที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ก็คือการยกเลิกซามูไร ซึ่งตัวเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันมีหลาย ๆ เรื่องที่ชอบหยิบยกมาใช้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ส่วนที่น่าสนใจแล้วก็มีอะไรให้หยิบมาพูดอะเยอะ อย่างเช่นชีวิตของซามูไรที่โดนยกเลิกอาชีพนี้ไปเนาะ คือบางคนอ่ะก็ยึดติดกับศักดิ์ศรีความเป็นซามูไรทำให้ไม่ move on จากอาชีพนี้แล้วพอถูกยกเลิกไปเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็หยิบเอาประเด็นนี้นี่แหละเอามาเล่า อย่างที่บอกไปเนาะว่าเรื่องราวในช่วงเนี้ยมันมักจะถูกหยิบยกเอามาเล่า ซึ่งในการ์ตูนเองมันก็มีเหมือนกันมีหลายเรื่องด้วยอย่างเช่น Golden Kamuy นะคะ หรือว่ากินทามะ หรือว่าซามูไรพเนจรนั่นเอง แล้วเรื่อง Last Samurai Standing นะคะ ด้วยความที่มันอิงประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็จะมีหลายตัวละครนะคะที่เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์จริง ๆ อย่างเช่นคาวาจิโทชิโยชินะคะกับโอคุโบะโทชิมิจิ ซึ่งพวกเขานะคะก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ในยุคที่เป็นธีมของเรื่องนี้เหมือนกันสองคนนี้นะคะยังเคยปรากฏในเรื่องซามูไรพเนจรด้วย แล้วก็ยังปรากฏในหลาย ๆ เรื่องด้วยเหมือนกัน และในส่วนของสไตล์เรื่องที่มีการหยิบยกเอา Survival แนวแบบ Battle Royale เอามา adapt ใช้กับธีมที่เป็นซามูไรเนี่ย มันก็มีส่วนทำให้เรื่องนี้นะคะน่าสนใจด้วย เพราะว่ามันก็แปลกใหม่ดีเนาะกับการ adapt แบบนี้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ survival จ๋าขนาดที่แบบจับเอามา battle กันอย่างเดียวเลยเนาะ แต่ตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันก็ยังนำเสนอเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่ใช่แค่การเอาซามูไรมาต่อสู้กันอย่างเดียวด้วย และอีกสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็คือฉากแอคชั่น อันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้เลย คือเรื่องนี้การออกแบบฉากแอคชั่นอะเรารู้สึกได้เลยว่า มันไม่เวอร์ คือก็ไม่ได้รู้นะว่าซามูไรจริงๆอ่ะเขาสู้กันยังไง แต่ว่าเรื่องนี้วิธีสู้ของตัวละครอ่ะมันมีความ base อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง มันดูไม่ได้มีท่าเวอร์หรือว่ามีกำลังภายในมาผสมแล้วก็ในเรื่องของมุมกล้องของเรื่องนี้นะคะ อันนี้ต้องพูดเลยว่ามันก็เป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของเรื่องนี้นะ เพราะว่าเวลาในฉากแอคชั่นที่เป็นการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ย มุมกล้องเนี่ยเขาจะ pan ออกให้กว้างขึ้นให้เห็นองค์รวมของฉากต่อสู้ เพราะปกติอาจจะสังเกตได้ว่าหลายๆเรื่องเลยเนาะ เวลาที่มีการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยเขาจะ pan กล้องให้ตามไปชิดตัวละครด้วย ซึ่งพออย่างเรื่องนี้เวลามัน pan กล้องออกตอนฉากต่อสู้มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดี คือมันได้เห็นองค์ประกอบโดยรวมของการต่อสู้กัน แล้วก็ได้เห็นท่าทางการต่อสู้ที่ชัดเจนมาก คือเวลาเขา pan กล้องออกอ่ะมันทำให้เห็นเลยว่าคิวนักแสดงมันต้องเป๊ะจริงๆ เพราะมันไม่มีการใช้มุมกล้องช่วย แต่ว่านะคะมันก็มีบางฉากเหมือนกันที่มีการ pan กล้องชิดตัวละครบ้าง แต่มันก็เป็นมุมมองที่รู้สึกว่าสะดุดตาแล้วก็น่าสนใจ แต่อันเนี้ยเราไม่สามารถระบุได้เนาะว่ามันคือฉากไหน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ spoil ยังไงก็ต้องไปหาลองดูในเรื่องกันเอาเอง แล้วทุกคนจะแบบดูปุ๊บคือรู้เลยว่าฉากเนี้ยแหละที่เราพูดถึง และอีกสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมากสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็คือฉาก long take เรื่องนี้นะคะมีหลายฉากมากที่มักจะใช้ฉาก long take ซึ่งความยากของฉาก long take เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ คือเวลา long take เมื่อไหร่นักแสดงต้องคิวเป๊ะมาก รวมถึงตากล้องด้วย ตากล้องก็ต้องเป๊ะ ก็คือห้ามมีใครในซีนเนี้ยพลาดเด็ดขาด ไม่งั้นก็คือต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น แต่ว่าเรื่องนี้ดันใช้ฉาก long take เยอะมาก โดยเฉพาะฉากเปิดเรื่องเลยเนี่ยก็ใช้เทคนิค long take ไปถึง 3 นาที ซึ่งมันยาวนานมากนะทุกคนสำหรับฉาก long take เนี่ย แล้วมันยังเป็นซีนสงครามที่คนในซีนอะมีจำนวนแบบเยอะมากๆด้วย คือตอนดูก็ได้แต่คิดว่าแบบนี่ต้อง cut ไปกี่ take นะ <laughs> สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ มีจำนวน 6 ตอน แต่ละตอนก็ไม่ยาวมากด้วยประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนาะ ยังไงถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะ ก็ไปลองดูได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็ขอเชิญกด Super Thanks ได้เลย วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย